ค่ะกลับเข้าสู่ช่วง Be My Guest นะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าคนเราเนี่ยนะคะพูดถึงปัญหาของผิวพรรณแล้วเนี่ยมันมีหลายปัญหามากเวลามันเกิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดอย่างเดียวค่ะนี่แหละค่ะเป็นปัญหาที่ทำให้หน้าโต๊ะเครื่องแป้งของหลายๆคนเนี่ยโอ้โหกระปุกเต็มไปหมดเลยริ้วรอยใช่ตัวนี้หน้าไม่ขาวตัวนี้นะคะหน้าไม่เรียวยกใช่ตัวนี้ปัญหาแบบนี้วันนี้สามารถจะหมดไปได้ในหนึ่งเดียวจริงๆนะคะแต่วิธีนี้จะทำได้ยังไงและผลที่ได้มันชัดเจนแค่ไหนต้องมาคุยกับสาวสวยคนนี้เลยสวัสดีค่
ใช่แล้วสวัสดีค
สวัสดีค่ะพี่ลูกศรสวัสดีค่ะ
ะ
่ะ
พี่แน
นี่เป็นผู้ใช้จริงคุณซูกัสนะคะแรกขวัญจิระกุล
น ใช
โอ้โห ดูหน้าสิคะ ปัญหาอยู่ตรงไหนไม่มีเลยนะคะ
อุ๊ยมีจริงๆเนี่ยสุกัสเดี๋ยวคือในโทรศัพท์มีรูปสมัยก่อนนะคะ
ค่ะ
เออ
นี่สุกัส30แล้วนะคะ
อ๋อจริงเหรอโอ้แต่ดู
เออ
จริง
เด็กมากเนาะ
ดูเด็ก
ดูให้ดูแบบว่าผิวหน้ากับผิวมือดีไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะดูแบบอ่ะดูผิว
เออเออเออ
โอ้คุณน้องคุณน้องคุณน้องเก็บมือดีไหม
ค่ะ
เอออาย
คะ
อ่ะให้ดู
อ่ะเอามือออกเอามือออก
หน้าคุณน้องดีอยู่แล้ว
เลยนะ
หน้าใสมากอ่ะ
ใช่หน้าใสแล้วดูมือสิคะเหี่ยวมาก
เชื่อละอายุ 30
เออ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 เอามือลง
ก็ดู มือพี่เดี๋ยวมือพี่40 40 นี่
เออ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 
เป็นยังไงล่ะ
ใช่ไหม
เออ
มือพี่เด็กกว่าอีกโอ้โหคุณน้อง
ใช่มือพี่ลูกศรเด็กกว่าใช่
ต้องดูแลทางร่างแล้ว
น้องต้องเอามาบำรุงมือด้วยนะ
คือบอกว่าบอกก่อนว่าคือจริงๆเนี่ยคือ
ค่ะ
ค่ะ
ค้นหามานานแล้วไม่ว่าจะบอกว่าคือผู้หญิงเราอย่างที่บอกว่ามีปัญหาหน้าใหญ่
ค่ะ
อ่า
จริงๆหน้าใหญ่เป็นกรรมพันธุ์เลยนะที่บ้านนะคะ
ใช่ใช่ใช่แก้
อ๋อเหรอ
หน้าใหญ่
ยากที่สุดเลย
แก้
ใช่
นะ
ยากมาก
แก้ยากมากๆค่ะผิวหน้าไม่เรียบเนียน
อืม
จุดด่างดำจุดด่างดำเนี่ยรวมถึงกับที่เราไปแกะสิว
อืม แผลเป็นจาก
สิว
ด้วยนะคะ
สิว
ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีแบบเรื่องของริ้วรอย
ริ้วรอยสำคัญ
ค่ะ
อันนี้ปัญหาใหญ่เลยเดี๋ยวเรา
สุดเออ
เออ
มาดูว่าสำหรับผิวไม่เรียบเนี่ยถ้าเกิดว่าผิวไม่เรียบเราก็ต้องซื้อครีมบำรุง
ใช
ใช่
ที่สำหรับ่ผิวเรียบ
อ่
ค่ะ
นี่ตัวนี้ค่ะ
า มี
ครีมบำรุงสำหรับผิวเรียบ
อ๋อ
อ่า
อ่ะคือใครผิวไม่เรียบก็ต้องมาใช้ตัวหนึ่งเป็นแบบ
ใช
ค่ะ
่ใช่นะคะตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวที่แบบว่าเด่นมากๆเลยในท้อง
นี้ อ่ะ
เออ
ตลาดเป็นยี่ห้อแบรนด์เนม
ค่ะ
อ๋อ
อ๋ออ่ะเรารู้กัน
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
เรารู้กันว่ายี่ห้ออะไรที่ราคาเป็นหมื่นๆ
รู้กัน ใช่ค่ะยี่ห้อนี้
เออ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาที่บอกว่าใช้เนี่ยอ่ะคุณจะต้องใช้แบบเฉพาะจุดนะคะใช้เฉพาะจุดบางตัวเนี่ยจะเป็นเซรั่มบางตัวจะเป็นครีมอันนี้
อืม
ค่ะ
ตัวแรกนะคะ
อ่า
อ่าอันนี้สำหรับหน้าไม่เรียบ
อันนี้สำหรับ หน้าไม่เรียบใช่ซึ่งแบบว่าผิวที่แบบว่าสำหรับหน้าไม่เรียบเนี่ย
ผิวไม่เรียบค่ะ
ค่ะ
ส่วนประกอบสำคัญหลักๆของเขาเลยก็คือต้องเป็นสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล
คือ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลเนี่ยมีแบบว่าในเรื่องของการที่แบบว่าลดแบบเม็ดสีเนี่ยแรงมากๆหรือเยอะมากๆ
อ๋อ อ๋อ
เออ
ซึ่งตรงนี้นะคะคือใครแบบบางยี่ห้อนะอาจจะบอกอุ๊ยเนี่ยเป็นสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลคุณชื่ออะไรยี่ห้อคุณยี่ห้ออะไร
ค่ะ อืม
มีจริงหรือเปล่า
อืม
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 เพราะว่าอย่างแบบว่าหลักๆเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าแบรนด์ไม่ใหญ่จริงๆเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไม่มีเด็ดขาดเพราะว่าสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลเขาจะต้องเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเลยนะ
ค่ะ
เป็น
มันหา
อ๋อ
ลิขสิทธิ์เฉพาะใช่ค่ะ
ยาก แล้วมันแพงมากตัวนี้
มันแพงมากๆใช่
เออ
มันจะอยู่ในแบรนด์ชื่อดังและแบรนด์ราคาสูงๆ
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะอย่างแบบของไนร่าเนี่ยเราได้ลิขสิทธิ์นะคะบอกว่าคือพื้นที่จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
อื
อ๋อ
ค่ะในการที่บอกว่าจะเก็บเกี่ยวสาหร่าย
ม เก็บม
จริงเหรอ
สีน้ำตาล
า
อ๋อเขาจองกันเป็นพื้นที่ใน
จริงๆค่ะ
เหมือน
จองเขาจอง
ทะเลอย่างนี้
สัมปทาน
กันนะ ใช่ค่ะ
สัมปทานสาหร่ายสีน้ำตาล
สัมปทานเลยแล้วคือแบบว่าสำหรับสาหร่ายสีน้ำตาลเนี่ยของแบบว่าที่ไนรันนะคะ
เออ
ค่ะ
เป็นแบบว่าลิขสิทธิ์เฉพาะเนี่ยพี่
ค่ะ
ค่ะ
รู้ไหมว่าคือปีหนึ่งเก็บได้แค่2ครั้ง
โอ
โอ้โห
2 ครั้งใช่แต่เราจะต้อง
้
นี่ไง
เสียแบบว่าคือเสียแบบว่าปีหนึ่งแบบแพงมาก
สัมปทานทั้งปี
อ่
ใช่
อืมเข้า
า
ใช่ค่ะนะคะและเท่านั้นยังไม่พอนะคะตัวนี้
ใจ ค่ะ
ค่ะ
พอทาเข้าไปเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเป็นการบำรุงแต่ว่าบำรุงเนี่ยพี่รู้ไหมว่าพี่ลูกศรกับพี่แนนเชื่อไหมว่าพอทาไปปุ๊บนะ
ค่ะ
อืม
วันนั้นที่ทาไปเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ย2 สัปดาห์เนี่ยไอ้ผู้บอกว่าคือเขาเรียกว่าหน้าไม่เรียบเนี่ยต่างๆเนี่ยไม่ว่าเราเป็นจากการเราเกิดกดสิวอะไรต่างๆนะ
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะ
มันเหมือนแบบว่ามันไปปลุกเนื้อ
สมานขึ้น
อ๋
ใช่มันเหมือนไป
เออ
อ
ปลุกอะค่ะ
เรียกเนื้อให้มันเต็มอย่าง
กลับขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
นี้เหรอคะ
อืม
มันปลุกเลยนะคะ
อืม
ทีนั้นอันนั้นคือตัวนั้นก่อนนะคะ
อันนั้น ตัวหนึ่งแล้วนะ
ตัวแรก
ใช่ต่อมาค่ะเรื่องของจุดด่างดำ
ปัญหาที่สองจุดด่างดำนี่เจ๊ก็มีนะ เลย30นี่มาหลายจุดเลยอะ
มาแต่นี้เมื่อก่อนเยอะมากนะคะเมื่อก่อนจริงๆเมื่อก่อนเยอะมากเมื่อก่อนเยอะมาก
มาหรอจริงเหรอ แล้วรักษายากเป็นอะไรที่รักษายากที่สุดแล้วในหน้า
จุดด่างดำเมื่อก่อนสุทัศน์เคยใช้เลเซอร์
ค่ะค่ะ
เออเดี๋ยวมันก็ดำอีกก็เคยเหมือน
ใช่
มันกลับมาใหม่
กัน
ใช่พอ
อืม
ค่ะ
เลเซอร์พอทำไปทำมาเนี่ยหน้ามันบางหน้า
อืม
เออ
มันบางปุ๊บเนี่ยฝ้ายิ่งขึ้นหนักกว่าเดิมจริงๆ
เซนซิทีฟจริงจริงจริง
แล้วส่วนผสมตัวไหนอะคะมันจะช่วยเรื่องจุดด่างดำได้แบบเห็นผลชัด
ค่ะสำหรับตัวที่บอกว่าเห็นผล
อืม
ๆอืม
ชัดเจนสุดๆเลยนะคะก็คือแบบต้องบอกว่าเป็นวิตามินซี
ค่ะ อ่าใช
แต่ถ้าเกิ
อ๋อ
่
ดว่าเป็นวิตามินซีตามท้องตลาดเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
พอบอกว่าเอาออกมาปุ๊บออกมาจากขวดก่อนนะคะพอออกมาจากขวดปุ๊บใช้ครั้งแรกปุ๊บประสิทธิภาพในการใช้เนี่ยอาจจะ
ค่ะ
100% แต่ถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่เอ้ยอย่างงู้อย่างนี้ปุ๊บภายในประมาณไม่เกินแบบว่า15
อืม
วิเนี่ยประสิทธิภาพวิตามินซีเขาจะเหลือเพียงแค่ 50%
อายา
อ๋อมันตายง่ายมากเออ
ใช่ใช่แต่ว่าบางแบรนด์
อืม
อ่า
เนี่ยวิตามินซีเขาบอกว่าเป็นหัวปั๊มอย่างนี้นะพี่เชื่อไหม
ค่ะ
อ่า
ว่าพอกดไปปุ๊บ
ค่ะ
ค่ะ
พอกดไปแล้วเนี่ยและอากาศมันเข้าไปอะ อากาศมันเข้าไปเนี่ยคือความไม่เสถียรของวิตามินซีนะคือมันมีอากาศข้างในเนี่ย
ค่ะ
อืม
คือมันจะยิ่งทำให้แบบคุณสมบัติมันน้อยลง
วิตามินซีลดลง
อ
ใช่มันน้
อืม
ืม
อยลงทีนี้แบบว่าเราก็เลยมีการคิดค้นค่ะเป็นวิตามินซีแบบว่าอิเล็กตรอน
ค่ะ อ๋อคือยังไง
คือ
คือสำหรับการล็อกวิตามินซีไว้เลย
อ่ะ ค่ะ
ให้ค่าของวิตามินซีเนี่ยสูงสุดมากกว่าเดิม20 เท่า
โอ้โห
โอ้โ
ล็อกยังไงอะคะคุณ
ใช่
ห
น้อง
มันล็อกค่ะคือบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใช่
ใช้เทคโนโลยี อ่
อ๋อ
บอกไม่ได้
าค่ะ
อ๋อเหมือนอารมณ์ว่ามีแคปซูลบล็อกมันอยู่อย่าง
เป็นเทคนิค อ่
ใช่เป็นแบบว่า
นี้เหรอคะจนกว่า
า
แคปซูลบล็อก
จะส่งถึงผิวเรา
ใช่ค่ะใช่เวลาที่ใช้นะคะแนะนำว่าแบบว่าคือไม่รู้ว่าคุณจะใช้ยี่ห้ออะไรเวลาที่เอามาแล้วคุณจะต้องมีการ
อ๋อ
warm ครีมค่ะ
อ่
อ๋อ
เพื่อเป็นการปลุกเขา
า
ค่ะ
และ
จริง
ค่ะ
ยิ่งบอกว่าสำหรับของไนรันเนี่ยวิตามินซีตัวนี้นะคะวิตามินซีตัวนี้จะช่วยบอกว่าในเรื่องของการที่แบบอย่างที่พี่ลูกศรบอกว่าเขาเป็นแบบเหมือนแคปซูล
ค่ะ
อ่
อ๋อ
ต้องมีกา
า
บล็อกไว้แล้วอืม
รแตกตัวนิดนึงใช่อันนี้ตัวที่2แล้วนะ
ค่ะ ตัวที่สองแล้ว
จุดด่างดำ
ยังออกจากบ้านยังไม่ได้นะคะ
ปัญหาที่สามปัญหาที่สาม
คอ
ดิฉันยังมีริ้วรอยอยู่
เออริ้วรอยได้ไหมริ้ว
ดิฉันยังมีริ้ว
ริ้วรอยใช่ไหมเมื่อ
รอย
รอยดิฉันหน้ายับเออ
กี้ที่บอกไปวิตามินซีเนี่ยต้องเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะทีนี้หน้ายับเวลาหน้ายับมีบอกสาวๆหลายๆคนบอกเวลานอนต้องนอนมีห้ามหัน
ค่ะ หน้ายับ
<laughs> ใช่ไหมแต่ว่าใช่เมื่อก่อนนะพี่ใช่ไหมว่าเวลาที่บอกว่าหนูเนี่ยทำอะไร
<laughs> ห้ามตะแคงด้วยห้ามคว่ำ
ต้องคอยยึดไว้ค่ะกลัวริ้วรอยมา
คะ
พี่ต้องนอนห้อยหัว
ค่ะ
นะ
ไว้อ่ะ
พูดแล้วกลัว
ต้องนอนไม่หัวคือเมื่อก่อนนะเวลาบอกว่ายิ้มเนี่ยเวลายิ้มอะกล้องไหนดีอะกล้องนี้นะคะเวลายิ้มเนี่ย <laughs> จริง
อ่า ตล กอ่ะ
จริงๆเขาต้องยิ้มอย่างนี้จริงๆ
ใช่ดารารุ่นพี่ค่ะเขาแนะนำเทคนิค
เออ
จริงๆ
นี้กันเลยนะ
เออเออ
เขาต้องยิ้มอย่างนี้จริงๆ
เดี๋ยวมีริ้วรอยใช่ไหม
ตาต้องเบิ่งไว้อย่างนี้แล้วก็หัวเราะเท่าไหร่ก็หัวเราะไป
ใช่ ปากไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันมีร่องแก้ม
แล้วตรงนี้มันจะมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะมา
อย่างนี้ ใช่มันมาค่ะมันมาใช่คืออันนี้คือเคล็ดลับจริงๆ
พี่ถึงว่าพี่หน้ายับมากเพราะพี่หัวเราะทั้งหน้าเลยอ่ะเออ
ใช่แล้วเวลา
ไม่เกรงไว้
ที่หาว อย่างนี้จริงๆอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้คือเคล็ดลับสำหรับคนที่
ก็หาเอาตรงนี้มาอีก
ใช่
เออ
แล้วแบบโอ้โหแบบ
เออสมมติคนมีแล้วมีริ้วรอยแล้วอ่ะ
ทำไง
ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวแบบว่าวันหลังจะเอารูปมาให้ดู
จ้า
เออ
คือบอกเมื่อก่อนนะคะหนูว่ามีร่องมาใช่แล้วก็บอกว่าคือตรงใต้ตาเนี่ยมาเต็มเลยคือต้อง
เออ เป็นร่องเลยเหรอ อืมอืม
หรอ
เรียกว่าจัดเต็ม
จัดเต็ม
มาก่อนกว่าวัยยิ่งเป็นคนที่ตาโตเนี่ย
ค่ะ
จริงจริงมันมาเร็วกว่าคนอื่น
คือปัญหามันมาเร็วใช่มันมาเร็วกว่าคนอื่นค่ะทีนี้เราก็มีครีมสำหรับเรื่องของริ้วรอยค่ะนะคะคือเด่นที่สุดเลยต้องเป็นกระดูกอ่อนจากปลาฉลาม
ค่ะ อืม โอ้โหอันนี้เคยได้ยินเออ
ทำไมต้องเป็นตัวนี้อะคะ
พี่ปลาฉลามเนี่ยเขากัดเหล็กเนี่ยหักเลยนะ
อ๋
อ๋อ
เหล็กแข็งๆเขากัดหักเลย
อ
คือมีความแข็งแรง
นะ
ค่ะ
เขามีการแข็งแรงความแข็งแรงมากเรามีการเปรียบเทียบว่ากระดูกอ่อนจากปลาฉลามตัวนี้
มาก
เหมือนกับ
จะช่วยในเรื่องของการที่บอกว่าคือเรื่องของคอลลาเจนที่สร้างคอลลาเจนแบบให้มันแข็งแรงพี่คิดดูว่าคอลลาเจนที่มันแข็งแรงเนี่ยเหมือนกับว่าคือแบบทำให้หน้าของเราเนี่ยเต่งตึงมากยิ่งขึ้น
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
รวมถึงเนี่ยยังมีแบบว่าสารที่แบบเขาบอกว่าเป็นอัญมณี
ค่ะ
ก็คือเพชร
ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเพชรนี่ได้ยินมาเยอะเลยเพชรนี่เป็น
ค่ะ
เออ
อะไรที่ล้ำค่ามากแต่เอามาบำรุงผิวในแก้ปัญหาเรื่องริ้วรอยได้ชะงัดมาก
ล้ำค่ามาก ใช่พี่รู้ไหมว่าตัวเนี้ยเฉพาะตัวนี้นะแบรนด์นี้นะเชื่อ
อืม
ค่ะ
ไหมว่า 6,000
โอ
ฮะ
หนูซื้อมา
้
เดี๋ยวก่อน
6,000
หมายถึงถ้าแยกใช้เนี่ย
จริงๆถ้าแยกใช้ 6,000
ที่มีคุณสมบัติแบบนี้เนี่ยประมาณ 6,000
6,000 ใช่อ่ะอีกอันหนึ่งค่ะสำหรับคนที่หน้าใหญ่อย่างสุกัสเนี่ยหน้าใหญ่เป็นกรรมพันธุ์นะ
เออ
ค่ะ
หน้าใหญ่เป็นกรรมพันธุ์แต่ว่าพอใช้ไนรันแล้วอันนี้ไม่ได้เมาส์นะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
คือบอกว่าก่อนหน้านี้ใช้แบรนด์นี้นะ
ค่ะ
เออ
แล้วบอกว่าคือปรากฏว่าเฮ้ยมันดีขึ้นแต่มันแพงมาสู้ไม่ไหวค่ะเขาเป็นสารสกัดจากนาโนคาเฟอีนแต่ว่าจะต้องเป็นเมล็ดกาแฟค่ะ
เออ จ้ะ เออ
ค่ะค่ะ
แต่ต้องเป็นสีเขียวนะเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แบบเมล็ดกาแฟสีเขียวเนี่ยมันก็
อืม
เออ
จะแบบว่าคือมันยังเด็กอยู่อะ
อื
สารบอกว่า
อ๋อ
ม
นาโนคาเฟอีนจะเยอะ
มันจะเข้มข้น
ค่ะ
ใช่จะเข้มข้นมากๆค่ะใช่อันนี้ค่ะนะคะเบ็ดเสร็จเนี่ยรวม4อันเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลประมาณ10,000
เนี่ยเหรอคะอ๋อ
เออเข้าใจใช่
ที่เราใช้อยู่ปกติ
ที่เราใช้อยู่ปกติ
โดยทั่วไปอันนี้เป็นเรื่อง
เพื่อจะให้ได้ครอบคลุมทุกสี่ปัญหาของเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่แต่
ค่ะ
อืม
ว่าถามนิดนึงว่าพี่10,000เนี่ย ลดไปแบบลดเยอะๆๆๆๆเลยเนี่ยเหลือชุดหนึ่งประมาณสักแบบไม่ถึง 2,000 เนี่ยพี่อยากได้ไหม
อยากสิ
โอ้โหเดี๋ยว
แบบ all in one นะ
แต่ว่าได้คุณสมบัติแบบนั้นที่พูด
นะ
คุณสมบัติ
มา
หมายความว่า
อย่างที่บอกผิวไม่เรียบจุดด่างดำริ้วรอยหน้าใหญ่
สมมุตินะ4ขวดนี้ริ้วรอยผิวไม่เรียบหน้ายกแล้วก็เรื่องหน้าใหญ่อะไรนี่นะคะ
ใช่ทุกอย่าง
อ่า
รวมอยู่ในตัวเดียว 2,000 กว่าอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ไม่ถึง 2,000 พี่เอาไหม
แล้วต้องใช้สี่กระปุกนี้ป่ะไม่มีเวลาไม่เอาอ่ะเออ
ไม่มีเวลาเดี๋ยวหนูจะจับทุกอย่างพี่อย่างที่บอกว่าแบรนด์ไหนที่ดีดึงมา
เออเออเออ
อะไรที่ดีดึงมาอันนี้พูดจริงๆนะว่าคืออะไรของอะไรที่ดีดึงมาหมดเลย
ค่ะ
รวมอยู่ใน
อืมอยู่ใน
หนึ่งเดียวกับไนรันตัวนี้
โชว์เลย
ตัวนี้
นี่ขอ
น
ใช่ไหมคะ
อนุญาตโชว์ใช่ค่ะนะคะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะได้นะคะที่ราคาไม่ถึง
ี่
2,000 บาทค่ะโทรมาได้เลย1779ค่ะนะคะขอ 35สายค่ะ35สาก่อนตอนนี้ให้แค่นี้จริงๆพี่
อ่า อ่า
วินี่ใช้นิดเดียวนี่คือทางหน้านะ
1779อ่ะหนูโชว์กล้องนิดนึงลูก
ใช่ นี่ค่ะนะคะ
นะคะ
โอ้เนื้อเขาใสมากเลยเนอะ
นะคะ เนื้ อใสมากๆพี่รู้ไหมว่า
เหมือนเซรั่มเพชรอะใช่ไหมคะ
ใช่ตัวเนี้ยพอบอกว่าแค่น้องสกัดหยดเข้ามาในนี้นะคะพี่พอทาเข้าไปตรงเนี้ยปุกปุกปุกเขาทาก็เข้าไปนิดนึง
เออ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ภายในประมาณไม่ถึง3วิเขาจะซึมสู่
อืม
DNA เลย
อืม
เออ
จริงๆตัวเนี้ย
ลองบ้างอืม
เอ๊ะซูกัสค่ะเวลาที่เราใช้แบบนี้เนี่ยเท่าที่ฟังคุณสมบัติคือมันเข้มข้นมากแล้วมันเหมือนดึงจุดเด่นของแต่ละแบรนด์ที่ดีๆมา
ค่ะ เข้มข้นมาก ค่ะ
อืม
รวมอยู่ในตัวเดียวแบบนี้เนี่ยผลที่ได้เนี่ยค่ะมันชัดแค่ไหนแล้วมันเร็ว
ค่ะ
อืม
ไหม
ไปดูผู้ใช้จริงดีกว่า
อ่
อ่าโอเค
ค่ะไปดู
ามี
อ่ะลองดู
รูปไปดูรูปใช่ไปดูรูปค่ะไปดูรูปได้เลยค่ะนะคะแล้วก็นี่เห็นไหมคะ
ภาพมายืนยันจ้า อืม โห
เห็นไหมคะ
ค่ะอันนี้ต่างชาติด้วยเหรอเนี่ย
อย่างที่บอกใช่คือชัดมากๆคือคนต่างชาติคือของไนรันเนี่ยเราขายทั่วโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญค่ะดรเกรกค่ะนะคะจากสถาบันค่ะที่แคลิฟอร์เนียเป็นคนคิดค้นมาแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ว่าตัวนี้อย่างที่บอกว่าคือเราดึงคุณสมบัติจากแบรนด์ดังๆทุกอย่างเนี่ยออกมา
อืม คนนี้เหรอคะเป็นคนคิดค้นอ๋อ
ท่านนี้ค่ะใช่ท่านนี้เป็นคนคิดค้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็นี่อยู่ในกล่องนี้อย่างที่พี่บอก
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไปแบบคือหลายๆคน
โอ้โห
อุ้ยหน้าแบบคนละ
ตึงไหม
เดี๋ยวนะ
ทรงเลยอ่ะ
ตึงไหมเห็นไหมเชื่อยังอ่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าแค่เปลี่ยนรูปหน้าพี่ก็คิดว่าหน้าใหญ่มาหน้าเล็กนี่มันยกได้ด้วย
เออ
ยกเลยพี่
นะ
เออ
คือมันยกกระชับตรงที่น้องบอกว่าร่องแก้ม
อย่างนี้ใช้นาน แค่ไหนลูก
ถ้าเห็นผลชัดเจนนะ
อุ้ย
เฮ้ยคนนี้
จริงๆจริงๆ2 วีคเนี่ยชัดเจนแล้วพี่ดูสิหน้าเด็กป่ะ
เออ
หน้าเด็กเลยนะ
คือนี่ทุกปัญหาที่สุกัสบอกเลยอะ
ทุกปัญหาเลยค่ะพี่แนน
ริ้วรอยเห็นไหมคะริ้วรอยแล้วก็เรื่องของหน้าใหญ่ก็เล็กลง
ใช่จุดด่างดำค่ะนะคะ
ใช่แล้วก็ผิวที่เคยไม่เรียบก็ตึงขึ้นมาแล้วก็เรียบ
ใช่ ใช่ขนาด แบบว่าพี่ช่างแต่งหน้าข้างในบอกอุ้ยน้องทำไมหน้าน้องแบบใสมาก
ขอจับ คือใส่แล้วนิ่มด้วยอะพี่ชอต
ใช่ใส่แล้วนิ่มค่ะ
ใช่ใช่
เราก็อยากได้แบบนี้มากเพราะนี่คือ
นะคะ
ใช่ค่ะ
คอลลาเจนเขาเต็มที่เต็มเหนียวมากเนาะ
ใช่ พี่แป๊บหนึ่งค่ะตอนนี้หมดแล้ว
ฮะ
ฮะ
35 สายทำไงดี
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวขออ่านชื่อก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
ไวมาก
คะขอบคุณแล้วกันนะคะสำหรับคุณสมรพวงผู้ค่ะจังหวัดลพบุรี
ค่ะท่านสุดท้าย
ซื้อไปแล้ว ใช่ค่ะท่านสุดท้ายค่ะ
เอ อ
นะแล้วก็มีค่ะคุณสุจิราค่ะนาคำพานะคะยังไงขอบคุณด้วย
อ่ะรีบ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 1779นะคะถ้าอยาก
เดี๋ยวนะคะ
1779
ดูแลผิวแบบว่า4ขั้นตอนภายในหนึ่งเดียวต้อง
ใช่แต่
คือ
รีบโทรมา
ว่าเมื่อกี้ 35 สายเมื่อกี้นี้ที่บอกอะหนูให้1แถม1ไปเลยนะ
จ้ะ
ฮะ
ฮะ
จริงๆจริงๆพี่
นี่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 คุณผู้ชมดู คือมันมาในแพ็กเกจแบบนี้
เดี๋ยว อันนี้ได้เท่าไหร่อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย1แถม1
มา 1,990 บอกแล้วว่าจากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตัวเด่นๆ 10,000 บาทขายไม่ถึง 2,000 35 สายเมื่อกี้35
ตายแล้ว
สายเมื่อกี้หมดแล้วให้1แถม 1เมื่อกี้ลืมบอกว่า1
หมดเร็วตกใจ
ไม่เอาอะเพิ่มเดี๋ยวนี้
แถม1 ไป
เออ
อย่าทำร้ายจิตใจกันแบบนี้
อุ้ยพี่ เพิ่มคือมันไม่ได้แล้วหนูขอเข้ามาแค่นี้จริงๆ
พี่ก็ขอน้องเหมือนกันนะเราก็ขอกันสดๆอย่างนี้เลยนะ
เออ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 สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
อ่ะ15 สายสุดท้าย
อ่ะ 15นะโอเค
โอ้โห
1779 02 220 3000 ใครที่มีปัญหาผิวไม่เรียบใครที่มีปัญหาจุดด่างดำริ้วรอยหน้าใหญ่ค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญซื้อไปแล้วนะ1แถม1ตรงนี้
อ่า ค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งอย่างนี้
ไม่พอ
อืม
เดี๋ยวแถมให้
มีอะไรอีก
อันนี้หลอดทดลองนะแต่หลอด
จ้ะ
อะไรอีกคะ
จริงแต่อ่ะฮะหลอดอันนี้คือบอกว่าเป็นโฟมดีท็อก
อ่าฮะ
อ๋อ
พี่คะผิวหน้าเราเนี่ยก่อนที่จะรับสารอะไรนะคะ
ลอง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 
เออเออ
ค่ะค่ะค่ะลอง
ตรงเนี้ยเนี่ยเขา
เออ
ลองลอง
จะต้องบอกว่ามีการแบบดีท็อกออกก่อน
อ่า
ค่ะ
เวลาที่ใช้ค่ะอาทิตย์ละ
อ่าอ่า
1-2 ครั้งพอ
ค่ะค่ะ
อ่า
นะตรงนี้ก็มีส่วนผสมของถ่านอุ้ยเยอะมากเลย
คือมันเป็นเหมือนสครับหรือเป็นเหมือนโฟมล้างหน้าคะ
อ่าแบ่ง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  เออ
เป็นโฟมล้างหน้าแต่ว่าพี่ลูกศรกับพี่แน
อุ้ยนิ่มมากอ่ะ
ไหนลองลองค่ะ
นนะเอาไปผสมกับโฟมที่ตัวเองใช้
เจ๋งอ่ะ
อ๋อเหรอ
จริงๆหรือว่าเจลที่ตัวเองใช้พี่เวลาที่ใช้นะพี่ทำอย่างนี้เอามือแบบทำอย่างนี้ด้วย
เนื้อ เนื้อเนียนค่ะ
อ๋ออ๋ออย่างนี้
นะ
เออ
อย่างนี้
มันเป็นการดีท็อก
ดีท็อกผิวเออ
ใช่
อ๋อมันทำมาจากอะไรอะคะคุณน้องคะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทำมาจากถ่านค่ะ
อืม
จากถ่าน
ค่ะ
ใช่
อ๋อเพื่อจะดึงสิ่งสกปรกออก
ถ่านก็ซับสารพิษ
ใช่
ซับสารพิษ
ออกจากผิวหน้าเรา
ใช่ ใช่หมดแล้ว
เฮ้ย
หมดแล้ว15 สายหมดแล้วอะขอบคุณใช่ขอบคุณนะคะ
ไวไปไหมอะ
คุณแดงด้วยนะคะ จากจังหวัดเชียงใหม่
ดี
เชียงใหม่เจ้
นะและอีกใช่
มากๆเลย
า
ค่ะนะคะ ขอบคุณด้วยแล้วก็อีกสายหนึ่งค่ะคุณจันนะคะ
เออ
คุณจันสุภารัยค่ะนะคะ
อ่า
จากจังหวัดขอนแก่นขอบคุณมากๆเลยนะ
เออ
มี SMS ส่งมาขออีกได้ไหม
เวลาเราก็จะหมดแล้วเอาอีกนิดนึงแล้วกันนะขออีกสัก 15ได้ไหม
เออเออเออ
ไม่ได้พี่เอาแผ่สายสุดท้ายพอแล้ว
ได้ไหม แต่สายเองเห
เออ
แต่สายสุดท้ายจริงๆพี่
รอ
เพราะว่าวันนี้บอกเลยนะว่าไนรันเนี่ยยอดขายนะคะ ในแต่ละเดือนเนี่ยก็คือแบบ20
ค่ะ
ล้าน up
อ่
อุ้ยยอ
จริงๆเพราะบอกว่าของเราเนี่ยขายเฉพาะบอกว่าคือเฉพาะกลุ่ม
า
โดยเฉพาะแบบคุณหญิงคุณนาย พี่เห็นไหมว่าทำไมอาซอเขาราศีดีโหงวเฮ้งดี
ค่ะ
มันดู
นะ
เออ
ไบรท์ไปหมด
ผิวดีใช่ดู bright ไปหมดค่ะรวมถึงดาราหลาย ๆ ท่านก็ใช้ด้วยยังไงอย่าลืมนะคะผิวไม่เรียบจุดด่างดำริ้วรอยหน้าใหญ่แก้ไขได้ค่ะกับไนรัน
ค่ะ เอาละค่ะ
หนึ่งเดียวเท่านั้นรีบโทรมา1779นะคะวันนี้นี่ขอบคุณน้องสุกัสมากๆเลยนะจ๊ะขอบคุณค
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่แนนขอบคุณพี่ลูกศ
อ๋อ สอง
่ะ
สองขวดเหลือ1,000กว่าบา
รค่ะ
เ
ทอะคุณผู้ชม
จะหมดแล้วอ่ะ
ออคุ้มจริงๆนะคะ
ค่ะ
ใช่และแถมโฟมดีท็อกด้วยนะคะ
อ่ะ
ตัวนี้
รีบโทรมาในช่วงนี้นะคะยังพอมีเวลาแต่ว่าช่วงนี้เวลารายการเราหมดแล้วจริงๆพรุ่งนี้ค่ะสาวๆคนไหนเคยทำตลับแป้งแล้วมีแป้งแตกแต่ไม่อยากทิ้ง
อ๋อ
อายแชโดว์แตกเป็นผุยผงเดี๋ยวเรามีวิธีแก้มา reuse เครื่องสำอางกันนะคะแต่วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ